สวัสดีครับช่างโซดาแฟมิลี่มาแล้วครับ อันดับแรกก็ฝากเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้นะครับ นี่มื้อนี้ตอนเช้าผมก็บ่ได้ทำงานนำเพิ่นเด้อครับ พอดีเป็น <coughs> เจ็บคอไหมครับ ปวดขาปวดฮ้อนหัว เลยบ่ได้ทำงาน แต่ตอนบ่ายก็เลยไข้นะครับ ก็เลยมาลุยนำเพิ่นนะครับ มีหลายคนอยู่ครับมามื้อนี้ เอาครับ ขึ้นไปเบิ่งนำกันว่า งานเฮาไปฮอดไสแล้ว วันหยุดเฮาบ่หยุดเด้อครับ วันอาทิตย์ก็บ่หยุดเด้อครับ พ่อก็เฮ็ดกับพ่อหลงสองคน มื้อวานนี้ผมก็ไปซ่อมไฟ ทรงคือสิบ่มีแฮงแต่วานนี่แหละครับ ป้าต้า นี่ครับ พากีตาร์ขึ้นไปนำ ทรมานนะครับ อันเป็นหวัดเจ็บคอนี่ บ่มีแฮงคิงนี่ โอ้ย โคตรทรมานเลย เฮ้ย ยังตกใส่วะ เป็นตาย้านแท้วะ <coughs> มาพี่ มาพี่ ไปวะนี่ ไปวะ มาขี่หลังเร็ว มันฮ้อนเร็ว ขี่หลังพ่อเร็ว มา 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 ขี่หลัง หวัดดีครับก่อน หวัดดีครับก่อน โอ้ เท่แล้ววะ หวัดดีก็เป็น ว่านี่ก็บ่หวัดดีแล้วครับ เอฟซีส่งอันนั้นมาให้ เห็นแล้วเล่นอย่างเดียว โอ้ย นอนกอดว่าซั่น เมื่อคืนนี่ สู้กันกับอ้ายเพิ่น มาขี่หลังพ่อ ขี่หลังพ่อ <coughs> เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเด้อครับนี่ พอดีแผ่นซีแพ็คก็หมดเนาะครับเนาะ ก็สั่งมาอยู่ไกลอยู่ครับ พู้นสระบุรีพู้น จักสิมาฮอดง่ายบ่บุ นี่ หลังคาอิหยังก็มุงแล้วหมดแล้ว ก็เหลือหม่องสามเหลี่ยมนะครับ หลังต่อไปพันได้ขึ้นนะครับ ขึ้นพันได้ ต้องเอาให้แล้วก่อน เพื่อเพิ่นได้ย้ายของเข้ามาเนาะ นี่ <coughs> ไป บ่ายนี่ผมก็ทำงานได้อยู่ดอก ไปเฮา เอาครับ ตอนนี้ก็ย่างมาฮอดแล้ว ไป พาย่างให้เบิ่งนะครับ ว่างานก่อเฮาฮอดไสแล้ว <coughs> นี่ครับ กำแพงก็ก่อขึ้นส่ำนี้แหละครับ นี่ สามก้อนนะครับ สามก้อน ช่องลม ยาวไปสุดพุ้นเลยครับ หม่องพุ้นก็ก่อคือกันนะครับ นี่ โอ้ ห้องน้ำมาก่อแล้วแล้วครับ นี่ห้องน้ำ <coughs> ห้องน้ำมาก่อเรียบร้อยเด้อครับ นอน 10 นาที <coughs> โอ้ ก่อเพื่อรับเหล็กนำเด้อครับ เพราะว่ามันอ่อนจักหน่อยอยู่ นี่ <coughs> ก่อเต็มหมดแล้ว ไปเบิ่งห้องน้ำครับ ว่าสิไปเฮ็ดไปทรงใด ป๊าด วานห้องนอนเด้อครับ ใหญ่กว่าห้องนอนผมอีก ห้องน้ำ พุ้น ครับออกไป <coughs> เราไปเบื้องข้างบนกันครับ กำแพงด้านข้างนั้นก็ขึ้น3ก้อนคือกันนะครับนี่มีช่องลม2นะครับแล้วก็อิฐก้อนหนึ่ง นี่บันไดขึ้นโอ้เฮ็ด บันไดก็มีแล้วครับบันไดขึ้น เบื้องบันไดขึ้นครับนี่ <coughs> นี่ครับบันไดขึ้น
หาหยัง
1 2 3 4 5 7 8 9 10โอ้10ขั้นนะครับ
นั่งพี่ก็ได้นั่งนำกันก็ได้
เอาได้ขึ้นไปเหยียบได้บ่นี่ เหยียบได้ครับเหยียบได้ไป ขึ้นในเบื้องข้างบนครับนี่ครับ ว่างเด็กเด็กหมดแล้วเด้อครับนี่ นี่ครับ สิได้ใส่หน้าต่างนะครับมองเป็นช่องใหญ่ๆนี่หน้าต่างนะครับ ข้างๆก็เป็นระแนงนะครับลงมา นี่อ้อมเลยครับนี่ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเด้อครับนี่ นี่ครับ คมดีนะครับข้างบน <coughs> เบิ่งให้ทั่วถึงนะครับคลิปเดียวเลยครับ มื้อนี้ วันหยุดแต่เฮาบ่หยุดนะครับนี่ผมก็มาบ่ายแหละครับเอ้า ฟืนเราก็เฮ็ดได้ครับคลิปนี้ไปก่อนครับ